ผม แซ่อึ้งชื่อเล้งอยู่อุบล ก็เลยเป็นเปิดธุรกิจอึ้งเล้งอุบล นะครับแต่เดิม อึ้งเล้ง ก่อนที่จะมาเป็นอึ้งเล้งก็คือเป็นกิมฮงมาก่อนเป็นอึ้งกิมฮงการค้าเริ่มต้นก็ สมัยเตี่ยก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจ โชห่วยมาก่อน แล้วผมก็มีโอกาสหลังจากเรียนจบแล้วก็มาช่วยเตี่ย ธุรกิจแนวโน้มในอนาคต ผมมองว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ธุรกิจเฉพาะด้าน อาจจะเป็นด้านอาหารด้านแพคเกจจิ้งอะไรพวกนี้เป็นแหล่งนัดพบของคนทำขนม แล้วก็คือธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ อาหารที่คนจะไปทำขนมอีกทีหนึ่งเป็นพวกแป้ง น้ำตาลน้ำมัน แล้วต่อมาในช่วงหลังๆนี้หลังจากที่มาเปิดเป็นอึ้งเล้งแล้ว ก็จะเป็นเน้นทางด้านแพคเกจจิ้ง สินค้ามีความหลากหลายพอลูกมาบริหารงานก็เลยได้ไปเปิดอึ้งเล้ง2อึ้งเล้ง2นี่จะเป็นธุรกิจแนวใหม่ก็คือจะมีการใช้บาร์โค้ด ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม แต่ด้วย มันมีการขยายงานมาก อึ้งเล้ง2ก็เลยไม่เพียงพออึ้งเล้ง2จะอยู่เป็นสาขา วัดป่าน้อย ธุรกิจมันเจริญเติบโตมากพื้นที่ไม่เพียงพอ ก็เลยได้มาเปิดที่วารินเป็นอึ้งเล้ง3คืออึ้งเล้งวารินชำราบ ก็คือสถานที่แห่งนี้ธุรกิจแต่ดั้งเดิมแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรนะเป็นสำล้อแดงก็ปั่นส่งแล้วคราวนี้เป็นสำล้อเครื่องพอมีรถยนต์ก็ มีโอกาสได้ส่งของมากขึ้นดังนั้นคิดว่าการใช้รถยนต์มันจะทำให้เราสามารถขยายกิจการไปได้ มากขึ้น ครับโดยเฉพาะรถที่บ้านใช้ของ Isuzu นี่ เป็นหลักนะครับตอนนี้ธุรกิจที่ของอึ้งเล้ง มีบางส่วนที่ใช้ออนไลน์ด้วยออนไลน์ก็คือมันเป็นเหมือนกับเรา รับออเดอร์มา เราก็ต้องไปส่งต้องใช้รถยนต์ในการจะส่งเพื่อความสะดวกในการไปครั้งหนึ่งจะได้คุ้มไม่ต้อง ถ้าเป็นรถเล็กมันก็จะไปได้ น้อยครั้งอาจจะวันหนึ่งอาจจะต้อง2รอบแต่ถ้าเรารถใหญ่ครั้งเดียวเราวิ่งครั้งเดียวจบเลยภาพรวมที่เคยใช้ Isuzu มาก็คือรถประหยัดน้ำมันบรรทุกได้เยอะนะครับแล้วทนประหยัดน้ำมันมันก็ทำให้เราไม่สิ้นเปลืองนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บนะคะ เป็นผู้บริหารของทางอึ้งเล้งวรินชำราบแห่งนี้นะคะ เหตุผลที่จำเป็นต้องเพิ่มรถนะในตอนแรกที่คิดว่าจะต้องเพิ่มรถ เพราะว่ารถกระบะอีซูซุที่ใช้อยู่ปัจจุบันเป็นกระบะตอนเดียว ซึ่งการบรรทุก ของกระบะ ใส่ได้จำกัด เวลาเราจะบรรทุกอะไรเยอะๆ แล้วไปในระยะทางที่ไกลหน่อย มันจำเป็นต้องวิ่ง2เที่ยว มันก็จะค่อนข้างสิ้นเปลือง แต่ว่าเราเปลี่ยนมาใช้ตัว NLR เนี่ย มันก็จะบรรทุกได้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าช่วงตอนข้างหลังมัน 3 เมตร มันก็ประหยัดน้ำมัน เพราะว่ามันต้องวิ่งแค่รอบเดียว มันก็สามารถจบงานได้ ใช่ ประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ประหยัดกำลังคนด้วย เพราะว่ามันไปทีเดียวจบ ทำไมถึงเลือกเป็นอีซูซุต้องเริ่มต้นมาจากคุณพ่อ คุณพ่อเป็นลูกค้าอีซูซุอยู่แล้ว เราใช้อีซูซุมาตลอด เสร็จแล้วอีซูซุมีข้อดีในหลายอย่าง แล้วก็ที่แน่ๆคือทน มีความทนมาก ใช้แล้วไม่ต้องเป็นกังวล ศูนย์บริการก็มีครอบคลุมค่ะ ก็ถ้าเหมือนอุบลก็จะมีฝั่งในเมืองแล้วก็ฝั่งวาริน อันนี้เราย้ายมาวารินเราก็ใกล้ศูนย์บริการวาริน เราอยู่ในเมืองเราก็ใกล้ศูนย์บริการในเมือง ทำไมเราต้องติด Teletech เพราะ Teletech ก็คือ GPS อย่างหนึ่งเนาะค่ะ เวลาเราจะไป ในต่างพื้นที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการขับรถของตัวพนักงานของเราเอง แล้วเวลาเราติดตามผลของพนักงานบางทีเราโทรศัพท์ไปถามเขาบ่อยๆ เขาก็จะมีความรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเราดูสามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชัน หรืออะไรใดๆ เราก็สามารถนำข้อมูลพวกนี้ไปคุยกับเขาได้ ข้อมูลที่ได้รับจาก Teletech คิดว่าสามารถพัฒนาบุคลากรได้ค่ะ เพราะว่าข้อมูลที่ได้จาก Teletech นั้นมันค่อนข้างละเอียดมาก แล้วมันก็เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นจริง เวลาเราไปคุยกับเขา เขาไม่สามารถโต้แย้งเรากลับมาได้ว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้น กิจกรรมที่ทางอีซูซุมาที่อึ้งเล้งวารินแห่งนี้นะคะ วันนี้รู้สึกประทับใจมากว่ามีโอกาสได้มาฟังอบรมเกี่ยวกับ การใช้งาน Teletech ที่เราเป็นผู้ฟัง แล้วก็มีการอบรมของผู้ขับขี่ด้วย ผู้ขับขี่เขาขับรถได้อยู่แล้ว แต่บางทีเขาอาจจะขาดตกบกพร่องบางส่วนไป เป็นส่วนที่เขาอาจจะคิดว่าเขารู้อยู่แล้ว แต่เขาคิดไม่ถึง มันก็ทำให้เหมือนเป็นการ recheck ซ้ำในองค์ความคิดของเขา เหตุผลที่เลือกเป็น NLR นะคะ เพราะว่า 1 NLR เป็นรถ4ล้อไม่ติดเวลา แล้วก็รถ NLR ตัวนี้เป็นรถป้ายเขียว เราใช้ใบขับขี่ธรรมดา สามารถขับรถได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ใบขับขี่ขนส่ง แล้วก็มันคล่องตัว เวลาเข้าไปในที่ชุมชนมันก็สามารถ จอดหาที่จอดได้ง่ายเวลาเหมือนวงเลี้ยวอะไรพวกนี้เขาก็มีวงเลี้ยวที่ค่อนข้างแคบกว่ารถกระบะ